มาต่อนะครับ ขนาด 2 นิ้ว หนา 3 มิล 2 เหมือนเดิม เดี๋ยวจะมาเทสกัน ใส่ไปเลย กดไปเลย ครับ วนนิดนึงนะครับ โอเค ลองดูว่ามันใส่ได้ไหม นี่ยับพอดีเกิน <laughs> ถ้าพอดีเกินก็ใส่แกนนะ ปรับอันนี้ขึ้นอีกนิดนึง ถึงก็กด มันถือได้เลยอะ นิดเดียว เดี๋ยวมาลองข้างนี้กันให้ได้ทีเดียวเลยนะครับ พลังเหลือๆ เหลือเฟือเลย นี่ มันจะเรียบเสมอ มันจะหุบเสมอหมดเลยนะครับ นี่ 3 มิล 3 มิล 2 ถือว่าหนามากนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวต่อไป